กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสมุนไพรพื้นบ้าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกพืชชนิดหนึ่ง ที่หลายคนเห็นผ่านตาอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ค่อยรู้จักจริงจัง นั่นคือ ต้นสาบเสือ หรือชื่อวิทยาศาสตร์ โครโมลานาโอโดราตา พืชที่เป็นทั้งยาพื้นบ้านและวัชพืชรุกรานในเวลาเดียวกัน วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังทั้งสรรพคุณที่คนพูดถึง งานวิจัยที่รองรับ ข้อดีข้อเสียที่ควรระวัง และคำแนะนำเชิงปฏิบัติที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้ ต้นสาบเสือเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ 1-3 เมตร ใบเรียงตรงข้าม รูปใบค่อนข้างกว้าง ขอบหยัก ดอกเป็นช่อเล็กสีขาวหรือม่วงอ่อน มีกลิ่นฉุนเล็กน้อย ต้นกำเนิดมาจากอเมริกากลางและใต้ แต่ปัจจุบันพบแพร่หลายทั่วเอเชีย แอฟริกา และแปซิฟิก โดยในหลายพื้นที่ถูกใช้เป็นยาพื้นบ้าน และถูกจัดเป็นวัชพืชรุกราน ที่สร้างผลกระทบต่อการเกษตรและระบบนิเวศ
ชาวบ้านในหลายประเทศใช้ใบสดพอกแผลเพื่อห้ามเลือด และสมานแผล ใช้คั้นใบน้ำทาแผล ลดอักเสบ แก้แผลผุพอง แก้ฝีฝักบัวบางชนิด และใช้เป็นยาภายนอกทั่วไปในหลายชุมชน งานวิจัยสมัยใหม่สรุปว่า ใบของสาบเสือมีสรรพคุณช่วยเร่งการหายของแผล ลดการอักเสบ และมีฤทธิ์ต้านเชื้อบางชนิด ซึ่งอธิบายการใช้งานแบบพื้นบ้านได้ในระดับหนึ่ง
สารสำคัญที่นักวิจัยพบ ฟลาโวนอยด์ สารฟีโนลิก เทอร์พีนอยด์ น้ำมันหอมระเหย และสารอื่น ๆ ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอักเสบ และต้านจุลินทรีย์ การรวมตัวของสารกลุ่มนี้ช่วยอธิบายว่าทำไมใบสดจึงมีผลดีต่อแผลในหลายการทดลอง อย่างไรก็ตาม ปริมาณและชนิดของสารแตกต่างตามแหล่งที่ปลูก วิธีสกัด และช่วงการเก็บเกี่ยว
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ในงานวิจัยและงานทดลองที่น่าเชื่อถือได้ สรุปว่าโครโมเลนาโอโดลาตาให้ผลดีในการห้ามเลือด และเร่งการสมานแผลในสัตว์ทดลอง และมีชิ้นงานในชุมชนบางแห่งที่รายงานการใช้พอกแผลได้ผลเชิงปฏิบัติ งานรีวิวสำคัญสรุปคุณสมบัติด้านนี้ไว้ชัด Antimicrobial ต้านแบคทีเรียหรือเชื้อรา งานวิจัยระบุว่าสารสกัดใบมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด รวมถึงงานวิจัยล่าสุดที่ใช้สกัดเพื่อสังเคราะห์อนุภาคนาโนซิลเวอร์ ที่แสดงฤทธิ์ต้านเชื้อทั้งแบคทีเรียและเชื้อราในห้องทดลอง Anti-inflammatory Antioxidant ต้านอักเสบ หรือต้านอนุมูลอิสระ การทดลองชีวเคมีพบว่าสารเฟโนลิกและฟลาโวนอยด์ในใบ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสอดคล้องกับการสังเกตในงานสมุนไพรพื้นบ้าน
Anti-cancer งานในห้องทดลอง มีรายงานการยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งในห้องทดลองหรือ in vitro แต่ข้อมูลยังเป็นเบื้องต้น และยังไม่มีหลักฐานการรักษาในคน
ข้อดีของสมุนไพรชนิดนี้ 1. เข้าถึงง่าย ราคาถูก เป็นวัชพืชที่ขึ้นเร็ว หาได้ในชุมชนชนบท ทำให้เป็นแหล่งยาพื้นบ้านที่เข้าถึงได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง 2. มีสรรพคุณสมานแผลและต้านเชื้อในงานทดลอง สนับสนุนผู้ใช้ในพื้นที่ที่การแพทย์สมัยใหม่เข้าถึงได้ยาก โดยเฉพาะการใช้ภายนอก 3. งานวิจัยสนใจต่อเนื่อง มีบทความรีวิวและงานวิจัยใหม่ๆ ที่ศึกษาสถานะทางเภสัชศาสตร์ ทำให้มีโอกาสพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยในอนาคต ถ้ามีการศึกษาเพิ่มเติม
ข้อเสียและความเสี่ยง 1. มีรายงานสารพิษไพโรลิซิดีนอาคาลอยด์หรือ PAS พืชบางตัวรวมถึงสาบเสือ อาจมีการสะสมของ PAS ซึ่งเป็นสารที่ก่อพิษต่อตับ และมีความเสี่ยงด้านมะเร็งและพิษต่อระบบสืบพันธุ์ในสัตว์ งานวิจัยด้านพิษวิทยาระบุว่า PAS เป็นปัญหาเรื่องความปลอดภัยสำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพร และอาหารที่ปนเปื้อน PAS ดังนั้นการบริโภคภายในเป็นประจำ หรือในปริมาณสูง จึงมีความเสี่ยง 2. หลักฐานในคนยังจำกัด งานทดลองในคนมีน้อย และมักเป็นการศึกษาเล็กๆ ทำให้ไม่สามารถสรุปความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการรักษาโรคต่างๆ ได้แน่ชัด 3. การแพ้และระคายเคือง การพอกผิว บางคนอาจเกิดการระคายเคืองหรือแพ้ได้ โดยเฉพาะผิวคนที่แพ้ง่าย ควรทดสอบจุดเล็กๆก่อน 4. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรรม ต้นสาบเสือเป็นพืชรุกรานที่ขยายตัวเร็ว เบียดเบียนพืชเศรษฐกิจและระบบนิเวศ การจัดการวัชพืชนี้เป็นภาระทั้งทางเศรษฐกิจและแรงงานของชุมชน คำเตือน อย่าใช้เพียงเพราะอยู่ใกล้มือ โดยเฉพาะห้ามนำมาใช้แทนการรักษาที่แพทย์กำหนด
คำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. ใช้ภายนอกเป็นหลักในกรณีฉุกเฉิน การพอกแผลเล็ก เช่นแผลถลอกเล็กๆ อาจพอรับได้ แต่ต้องล้างแผลให้สะอาดก่อน และอย่าใช้กับแผลลึก แผลใหญ่ หรือแผลที่มีสิ่งแปลกปลอม พาไปพบแพทย์ถ้าจำเป็น 2. ห้ามกินเป็นยาประจำโดยไม่ปรึกษาแพทย์ เพราะเสี่ยงพิษต่อตับจาก PA และความปลอดภัยระยะยาวยังไม่ชัดเจน 3. กลุ่มเสี่ยงห้ามใช้ หรือห้ามใช้โดยไม่ได้รับคำปรึกษา ผู้ที่มีโรคตับ ผู้ตั้งครรภ์ ผู้ให้นม เด็ก และผู้ที่ใช้ยาที่เมตาบอลิซึมในตับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อน 4. ถ้าจะทดลองใช้ทำ patch test ก่อน ลองทาบริเวณผิวเล็กๆ สัก 24 ชั่วโมง เพื่อตรวจความไวหรือแพ้ก่อนพอกบนพื้นที่กว้าง 5. อย่าใช้แทนการรักษาที่ได้ผลทางการแพทย์ หากแผลลึก เลือดออกมาก มีอาการติดเชื้อ ไข้ หรืออาการรุนแรง ให้พบแพทย์ทันที การใช้สมุนไพรอาจล่าช้าการรักษาจนเกิดปัญหาได้ 6. ถ้าคุณเป็นเกษตรกร หรือนักจัดการสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงการกระจายต้นนี้เพิ่ม สนับสนุนมาตรการควบคุมตามท้องถิ่น เช่น การตัด การเผาอย่างควบคุม การใช้ศัตรูธรรมชาติภายใต้การวิจัย เพื่อปกป้องระบบเกษตรและป่าไม้ วิธีพอกแผลฉุกเฉิน อธิบายสั้นๆ แบบสาธิต เน้นสำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้น 1. ล้างมือและล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือ 2. เลือกใบสาบเสือสด ล้างใบทิ้งฝุ่นและสิ่งสกปรก 3. ตำหรือยีใบให้เนื้อแตกออก วางบนผ้าก๊อซสะอาดแล้วทาบลงบนแผล 4. กดเบาๆ ประมาณ 10 ถึง 15 นาที จากนั้นสำรวจแผล หากเลือดยังไม่หยุดหรือมีอาการผิดปกติ ให้พบแพทย์ทันที 5. หากมีรอยแดงรุนแรง บวม หรือหนอง ให้หยุดใช้และพบแพทย์ ไม่ควรใช้ต่อ
มุมมองทางวิชาการและอนาคตของการวิจัย พูดถึงงานวิจัยที่ควรเกิดขึ้น ต้องการการทดลองในคนที่มีการออกแบบดี Randomized Control Trials เพื่อวัดประสิทธิผลและความปลอดภัย รวมถึงการศึกษาพิษวิทยา PAs ในสภาพการใช้งานจริง และการพัฒนาสูตรที่ลดความเสี่ยง เช่นการเตรียมภายนอกที่ทดสอบความบริสุทธิ์และความปลอดภัย งานวิจัยเชิงโมเลกุลยังเปิดทางให้สกัดสารที่มีประโยชน์ และตัดสารที่เป็นพิษออกได้ในอนาคต
สรุปสั้นๆ ต้นสาบเสือมีสรรพคุณสมานแผลและต้านเชื้อในงานทดลอง และถูกใช้ในภูมิปัญญาพื้นบ้าน แต่อย่าเข้าใจผิดว่าปลอดภัยกินได้ทุกคน เพราะมีความเสี่ยงต่อพิษต่อตับ จากสารกลุ่ม PA และหลักฐานในคนยังไม่ครอบคลุม หากจะใช้ให้ใช้ภายนอกในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น และปรึกษาแพทย์หากมีข้อสงสัย หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยง ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ถามมาได้เลยว่า อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรตัวไหน ก็บอกมาได้เลยครับ สวัสดีครับ